สวัสดีผมกับผมนายเซียวมาเกม War Thunder อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ request ของคนนี้นะครับผม ก็เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยหาความแตกต่างระหว่าง 3 อย่างนี้นะครับภาษารถถังที่เขาบอกก็คือตระกูลของ Valentine นะครับผม ตระกูลของ Valentine มีแค่ 3 คันเท่านั้นนะครับผมมีเพียงแค่ 3 คัน นั่นคือ Valentine Mark 1 Mark 11 และก็ Mark 9 นะครับผมที่ผมพูดนี่คือเรียง จาก rank 1ยันถึง rank 2นะครับผมมันอยู่เวียนว่ายตายเกิดอยู่แถว rank 1 rank 2นี่แหละนะครับผมที่เหลือก็คือมันไม่มีแล้วนะครับ ก็คือถ้าหมดMark 9เมื่อไหร่ก็คือสิ้นสุดของ Valentine แล้วนะครับผม ก็ไม่มีต่อนะครับ แต่ถ้ามันมีก็คือ Archer นะครับผม Archer อยู่ใน rank 2ตอนปลาย เขาบอกว่าให้ผมหาความแตกต่างระหว่าง 3 รุ่นนี้นะครับผมโอเค เราดูที่ Mark 1กันก่อนนะครับผมนี่คือ Mark 1นะครับผม Valentine Mark 1นั่นเอง เป็น Valentine รุ่นแรกที่คุณต้องเจอใน rank 1นะครับผมเรตติ้ง 2.7 นะครับผม ก็เอา Mark 1เป็นต้นแบบไปกันและเพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่าง 2 รุ่นต่อไปนั่นคือ Mark 9 กับ Mark 11 นะครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับ Mark 1นะครับเราจะมีขนาดป้อมปืนเนี่ย ขนาดปืนใหญ่นะครับผมอยู่ที่ 40 มมนะครับผมมันจะกระสุนได้ 61 นัดนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างเล็ก แต่ว่ามันก็ มาด้วยกับการที่มันค่อนข้างจะโหลดกระสุนเร็วนะครับผม เรื่องกำลังเครื่องตั้งแต่ Mark 1ต้นไปจนถึง Mark 9สิ้นสุดเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้ามีก็คือเรื่องเกราะนะครับผมโอเค ใน rank ถัดในตัวถัดไปนะครับใน rank 2ก็คือ Mark 11 นั่นเองนะครับ ก็มีการเปลี่ยนขนาดปืนใหญ่นะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนขนาดปืนใหญ่จาก 40 มม เป็น 75 มม นะครับผมมากระสุนได้ 45 นัดนะครับผม แล้วก็การหมุนป้อมปืนที่ 13.7 องศาต่อวินาทีนะครับผม ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเกราะของด้านป้อมปืนด้วยนั่นคือ 65 ด้านหน้า 65 นะครับผม แล้วก็ด้านข้าง 60 และด้านหลัง 65 นะครับผม ก็จะหนาตรงข้างหน้าแล้วก็ด้านข้างหลังนะครับ ซึ่งปกติมันข้างหน้าจะหนาสุดแต่ อันนี้หนาด้านหน้าและหลังนะครับ ทางหน้าป้อมปืนตัวที่เหลือเหมือนเดิมเป๊ะนะครับผม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปก็คือ Mark 9 นะครับผม Mark 9 เปลี่ยนขนาดปืนใหญ่นะครับผม แล้วก็ไม่เอาปืนกลเข้ามาด้วยนะครับผม เปลี่ยนขนาดปืนใหญ่จาก 75 มม เป็น 57 มม 6 ปอนด์นะครับผมบรรจุกระสุนได้ 53 นัดนะครับ แล้วก็การหมุนอยู่ที่ 12.2 14.2 องศาต่อวินาทีนะครับบรรจุกระสุนได้ 5.0 วินะครับผม ก็ถือว่าเป็นรถถัง ในตระกูลของ Valentine นะครับ เป็นรถถังคันเดียวนะครับ ที่มีการหมุนป้อมปืนที่เร็วที่สุดนะครับผม แต่ก็มันก็ไม่มีปืนกลคอยช่วยยิงนะครับ ดังนั้น เวลาคุณยิงเจ้าบ้านนี่นะครับผม มันก็เหมือนเป็นการ prepare แล้วอะ prepare ว่าคุณต้องเล่นสายถัง tank destroyer หลายๆคัน ไม่ก็ไม่มีปืนกลคอยช่วยยิงนะครับ หลายๆคันนะ แต่ก็สำหรับไอ้นี่ก็ถือว่าเป็นการ prepare พวกคุณเองว่าต่อไปเนี้ยอาจจะไม่มีปืนกลคอยช่วยยิงละอะไรอย่างนี้นะแต่ก็มีจนได้นะครับผม มันก็มีบางคันแหละนะครับเอาง่ายๆนะครับผม ก็ถามว่าระหว่าง 57 มม กับ 75 มม อันไหนยิงเจาะเกราะดีกว่ากันนะครับผม ถ้าดูจากสถิติถ้าดูจากอัตราการเจาะเกราะนะครับผม 57 มม จะต่ำจะด้อยกว่า Mark 11 นะครับผม Mark 11 นี่สูงสุดอยู่ที่ 109 นะครับ ส่วนทาง Mark 9 สูงสุดอยู่ที่ 100 นะครับผม แต่ถ้าดูละเอียดจริงๆ ต้องดูที่กระสุนด้วยนะครับผม กระสุนที่กระผมนั้นเอามาใช้บ่อยๆนะครับ เป็นกระสุนช็อต Mark 9 นะครับผม อันนี้ช็อต Mark 9 ซึ่งจะมีการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 113 มิลนะครับผม มันค่อนข้างจะสูงมากนะครับสำหรับไอ้บ้านนี่นะครับ แล้วก็มีกระสุนเจาะเกราะ <laughs> ค่อนข้างจะหลากหลายดีนะครับผม โอเคนะครับ เรามาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้ครับ มันค่อนข้างจะ speed ค่อนข้างจะช้าหน่อยนิดนึงนะครับผม แล้วก็การเจาะเกราะค่อนข้างจะต่ำมากมี 8 นิ้วด้วยว่ะตรงนั้น <laughs> อี8นิ้วหลอกหลอนกูแล้วเหรอ กูนึกว่าจะไม่ค่อยเห็นมึงเลยนะเนี่ย เวลาใช้บ้านนี่นะครับผมแนะนำให้หันเฉียงเฉียงอะนะครับเฉียงเฉียงประมาณเนี้ยนะครับ เพื่อให้ป้องกันด้านหน้าของเรา ซึ่งมันจะเป็นจุดอ่อนที่สำคัญมากๆสำหรับเรานะครับ ด้านหน้าตรงคนเห็นตรงช่องคนขับปะตรงนั้นแหละนั่นคือจุดอ่อนเราเลย ยิงทีเดียวตายทั้งคันนะครับ ระวังตัวด้วย ยิงเข้าไหลคือตายทั้งคันอะโอ้โหหา38ทีกูยิงไม่เข้าอ่ะ โอเค นี่หา AI อะเนี่ย AI กับPlayer จะต่างกันตรงเพียงแค่ชื่อนะครับ ชื่อ Player จะมีชื่อ Player ข้างบนคุณเห็นปะส่วน AI จะไม่มีชื่อ Player ข้างบน <laughs> นี่คือสังเกตง่ายๆจาก Arcade นะครับผม แต่ถ้าใน Realistic อ่ะ คุณต้องจำเองว่าอะไรคือ AI หรือว่าอันไหนคือ Player นะครับผม AI มันจะมาอยู่ มันจะเคลื่อนอยู่บริเวณจุดๆเดิมนะครับ คือพูดง่ายๆว่าคุณต้องจำเองอะนะครับ มันบอกยากเหมือนกัน เพราะว่ามันจะไม่แสดงชื่อเหมือนใน Arcade แบบนี้นะครับ ก็อยากให้ถ้าใครเล่น Arcade ก็คงจะชินอยู่แล้วณตรงจุดนี้นะครับโอเค ผมรู้สึกว่าจะมีศัตรูอยู่ทางซ้ายมือนะงั้นผมรีบไปก่อนดีกว่า โอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ทางด้านขวาเหรอ อ๋อชิบหายแล้ว เนี่ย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  อ๋อ AI ทุย อย่างที่ผมบอกนะครับ AI มันจะวิ่งมาจุดเดิมนะครับแต่ก็อย่าประมาทถึงแม้ว่ามันจะ โง่ๆนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยู่ในแรงต่ำๆแล้วก็หรือว่ามีเกราะค่อนข้างบางมากๆนะครับผมก็อย่าประมาทเด็ดขาด ผมตายเพราะ AI ก็มาเยอะนะครับโดยเฉพาะไอ้ผมตอนที่ผมเล่นASU 57อะนะครับผม บ่อยมากตายเพราะ AI บ่อยชิบหายเลย ระวังตัวกันด้วยนะครับผม อย่าประมาทเด็ดขาด หรือว่าคุณจะยิงเก็บเป็นสกอร์เพื่อเอา artillery ก็ได้นะครับผม ใน arcade artillery จาก cooldown ตามเวลาก็จริงแต่ว่ามันก็มีอย่างนึงเสริมเข้ามาแล้วคือเวลาคุณฆ่าได้ มันก็จะเป็นการ cooldown ครบรอบหนึ่งทันทีนะครับสูงสุดจะอยู่ที่3 cooldown นะครับผม3ชาร์จเอาง่ายๆนะครับ3ชาร์จ แต่ใน realistic อ่ะมันจะ วิ่งตาม cooldown อย่างเดียวนะครับ อันนี้ AI ของเรา โอ้ shit มาทิลดา โอ้โห ต้องให้ Mark 9มันก็ Mark 11มาลุยอะนะครับ เรื่อง MK อ่ะมันไม่ใช่บอกว่าเป็น MK Suki นะครับผมมันคือ Mark นะครับผม MARK Mark อะนะครับ Mark 1 Mark 2 Mark 3อะไรถึงนี้นะครับ ส่วน สำหรับเลขที่คุณเห็นข้างหลัง Mark นั่นก็คือเลขโรมันอาราบิกให้เลขโรมันนะครับผม มันเป็นเลข คล้ายๆตัวอักษรตัว I กับตัว X อะไรถึงนี้ตัว V ก็มีนะครับผม ก็เป็นเลขอักษรโรมันนะครับ ก็อยากให้ท่านรู้ไว้นะครับผมเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเพราะว่าบางที มันก็ต้องแสดงเป็นเลขโรมันก็มีเยอะนะครับผม แต่ก็ที่เขาต้องใช้เลขโรมันเข้ามาช่วยในการแบบว่าตั้งชื่ออะไรถึงนี้หรือว่าเป็น Mark 1 Mark 2 Mark 3อะไรเงี้ยเพราะว่าการเรื่องรุ่นนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีเลขปกติอยู่แล้วนะครับผม แล้วพอมี Mark เข้ามา Mark 1 2อาจจะทำให้เกิดการสับสนด้วยนะครับดังนั้นก็เลยว่าจำเป็นต้องเขียนให้ชัดเจนว่ามันคือ รุ่นนี้ Mark นี้นะหรืออะไรยังไงนะครับผม โอเค น่าจะพลาดหมดอะ โอ้โหลูกสุดท้ายโคตรเบิ่มเลย โอ้ได้คันหนึ่ง โอเค ดังเป้งพอดีเลย บึ้ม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  โอ้โห สองคันเว้ย double kill อู้สีมา double kill โอเค พูดถึงเรื่องนางฟ้านะครับผมสมัยก่อนผมมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมผมชอบเรียกว่าหน้าบูลด็อกนะครับผมเพราะว่านาง คือตรงแก้มนางน่ะจะ มันเหมือนแบบย่นๆนิดนึงอะนะครับเวลานางยิ้มมันจะเหมือน <laughs> หน้าตาของบูลด็อกเลยเรียกว่าล้อนางว่าบูลด็อกนะครับผมจนกระทั่งผมไปเจอนางอีกทีตอนรวมรุ่นนะครับซึ่งเพิ่งล่าสุดที่ผ่านมานะครับผมต้องบอกว่านางเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับผม คือแบบว่าเฮ้ย my god <laughs> my god เลยอ่ะคือแบบ โอ้ กูไม่น่าล้อเลย <laughs> คือแบบว่ามันคือแบบว่านาง สวยอะสวยแบบสวยมากๆเลยอะ คือแบบว่าโอ้ไม่กูไม่น่าล้อเลย เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> กูด้วยแหละโอ้คนนี้ ก็อย่าบอกว่าเวลาผู้หญิงคนไหนที่คุณชอบล้อบ่อยๆนะครับแล้วเวลาคุณเจออีกทีนึงเนี่ยรวมตอนรวมรุ่นสมัยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยรับรองเลยเพราะว่านางจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับแต่ก็มีบางคนที่ยังคอนเซปต์เดิมอยู่เหมือนกันแต่ก็ส่วนใหญ่ก็คือเปลี่ยนไปนะครับผมในทางที่ดีขึ้นด้วย เปลี่ยนไปแบบโอ้ไม่นะกูไม่น่าล้อเองเลย <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ สุดยอด แล้วก็เพื่อนผมคนหนึ่งนะครับผมที่ เมื่อสมัยก่อนของผมเนี่ยสมัยตอนมัธยมม.ต้นนะครับผมตอนม.ต้นม.3อะไรง่ายๆนะครับจะเอาอย่างนี้แล้วกันตอนม.3เนี่ย เพื่อนผมคนหนึ่งไปชอบ ไปล้อ ชอบไปล้อผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเป็นเพื่อนต่างห้องนะครับผม อะไรว่าไอ้สิว ไอ้สิว <laughs> ไอ้สิว อะไรอย่างของมันนะครับผม ไปล้อเขานะครับผมแล้วปัจจุบันเป็นยังไงเหรอครับผมทั้งคู่แต่งงานกันแล้วนะครับผมสุดยอด คือล้อจนได้แต่งงานเลยเหรอวะ คือแบบว่าผมก็แบบโอ้ บางทีก็แบบว่าเวลาคุณชอบล้อใครบางคนอนาคตมันก็ไม่แน่นะครับว่าบางทีคุณอาจจะไปปิ้งเข้าในตอนอนาคตก็ได้นะครับผม ก็ <coughs> เดี๋ยวต่อไปต้องขอเล่นนะ รู้สึกว่าตัวละตัวเลย ด่าละตัว <laughs> แมตช์ละตัวเลยเนี่ยตะกี้เราไอผมก็เล่นดีกันมาตอนแรกผมคิดว่าผม จะว่ามันตายเร็วละไอ้บ้าเพราะว่ามันอยู่คนละแรง ก็โอเคนะครับสำหรับในแมตช์นี้นะหวังว่าคงไม่ตายเร็วก่อนนะอันนี้ผมก็เล่นเป็น Mark 11 นะครับผม มีขนาดปืนใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทั้ง3รุ่นนะครับผม แต่ว่าการเจาะเกราะถ้าเทียบกับ โดยกระสุน standard ของมันนะครับไอ้บ้านนี่จะสูงที่สุดแล้วแต่ว่าสำหรับMark 9นะครับผมอันนั้นจะต้อง research modify หน่อยกระสุนหน่อยนะครับผมเพราะว่า มันในเริ่มแรกของมันจะค่อนข้างจะยิงไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ยิงเจาะเกราะไม่ค่อยเข้า สมัยก่อนนะต้องเรียกว่าโกงจริงๆนะแต่สมัยเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าโกงหรือเปล่านะเพราะว่า เยอรมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเยอรมันก็มีการแบบว่าพัฒนามากขึ้นหมายถึงว่า อัปเดต patch ใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับผมเกราะดีขึ้นเจาะเกราะดีขึ้นเอฟเฟกต์ดีขึ้นในถึงนี้เข้ามาเยอะนะครับผม ก็เลยบอกว่าจนตอนนี้ไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนแน่ที่โกงนะครับ แต่ที่สมัยก่อนเพราะว่าสมัยก่อนที่บอกว่าโกงเนี่ยเพราะว่า เนื่องจากว่า มันอลังการงานสร้างเกินไปอะนะครับมันถึงว่ายิงแบบว่า ถ้าหากที่เป็น IS-1 หรือว่าเป็นเพียงแค่รถถังธรรมดา BT-7 อย่างเงี้ยยิงแบบสบายๆเลยอะ ซึ่งมันค่อนข้างส่วนตัวผมว่ามันก็นั่นแหละนะครับก็ค่อนข้างเรียกว่าโกงเหมือนกัน ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบภัยนะเรื่องโกงๆ ของตอนจุดนี้มาเยอะนะครับ เป็นผู้ที่โดนมาเยอะตั้งแต่สมัยที่รถถังเขาเพิ่งเข้ามาหมาดๆนะครับ ก็เลยว่าเป็นรถถังรัสเซียค่อนข้างจะโกง แต่อย่างที่ผมบอกแต่แรกนะครับ สมัยนี้ไม่แน่ใจแล้วว่าฝั่งไหนกันแน่ที่โกง แต่ว่าในเรื่องความทันสมัยนะครับผมตอนนี้ <laughs> รัสเซียนี่ดำโด่งกว่าชาวบ้านเลย จากการที่ไปอ่านในฟอรัมนะครับของเหล่า GM หรือว่าผู้ดูแลเนี่ยผมรู้สึกว่าจะมีแนวโน้มว่าจะมีแรง6เข้ามานะครับเพราะว่ารถถังสมัยสงครามเย็นนะครับผมมันเริ่มมาเรื่อยๆเยอะแยะมากมายนะครับผมโดยเฉพาะของทางฝั่งรัสเซียเอ้ยของทางฝั่งโซเวียตเนี่ยที่จะเยอะที่สุดแล้วนะครับ โอ้ จะมาหลบไปตอนนี้วะ ถอยหลังช้ามาก รถถังอะไรไม่รู้ถอยหลังช้าช้า โอเค engine gunner เดี้ยงแต่เพื่อนกูมึงหันทางถูกไหมเนี่ยฮัลโหล เล่นเจ้าบ้านนี้คุณต้องหันเฉียงอะนะครับหันเฉียงตลอดนะครับ อย่าหันหน้าตรงๆเด็ดขาด เป็นอะไรอันตรายต่อชีวิตของคุณมาก นี่ขนาดเฉียงแล้วนะ นี่ขนาดเฉียงเลยนะเนี่ย โอเคงาม กูจะไม่รอดแล้วเนี่ย มีเกอร์พาร์ทด้วยว่ะ จะฮามากเลยเนี่ยถ้าไออีตาสตุกเนี่ยมันขวางกระสุนอยู่พอดีอยู่เนี่ย พวกมึงครับช่วยมาหน่อยพวกกูยื้อได้กันไม่นาน อยู่ตรงนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงภัยมากๆเลยเนี่ย ทำไมนะเหรอ ทำไมนะเหรอเพราะเราอยู่ตรงหน้าสปอนมันเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมทั้งที่จะมี driver ทำไมเองไม่ขับหนีไปวะ โอ้โห หันเฉียงหันเฉียงหันเฉียง driver engine เดี้ยง มึงครับมึงครับโอ้โหโคตรเยอะเลยครับ โอ้โห ricochet ครับชิบหายแล้วครับ อีสตุกกูไปแล้วครับ โอเคหนึ่งคัน ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดภาคภูมิใจชิบหายละ การเดินมาถึงทางนี้ โอเค5คัน โอ้ยกูรอดมาไงวะ พวกมึงครับช่วยรีบมาหน่อยครับผมพวกกูยื้อได้ไม่นานครับ มีโซะคีเลยวะ ตอนนี้ไม่กล้ายิงอ่ะ โอเค เฉียงหันเฉียงหันเฉียง ถอยหลังว่าช้าช้าเหลือเกินนี่ให้ตรายเซ มีผู้ท้าชิงมาวะ มีผู้ท้าชิงมาวะไอ้ศัตรูกูนี่ยังอยู่กับกูอีกเหรอเนี่ย มึงยังอยู่กับกูอีกเหรอเนี่ย โอเค6คัน น้องมึงตายไปแล้วเนี่ย กูยื้อชิดยื้อชิดชิบหาย บอกไว้ก่อนนะครับว่าเวลาคุณเล่นนะครับผมถ้าคุณฆ่าได้มากกว่า3คันเนี่ยก็ถือว่าเป็นการช่วยทีมได้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ เยอะขนาดไหนนะครับเพราะว่าโอเคเยอะขนาดไหนครับว่าในตาหนึ่งคุยซะว่าใน player คนหนึ่งเนี่ยเอามา3คนนะครับผมเอามา3รถถังนะครับ แล้วก็สูงสุดของ player ในแต่ละฝั่งเนี่ยได้เพียงแค่16คนนะครับผม16คนคูณ3ก็48คันนะครับผม48คันเนี่ย คุณก็สามารถใช้พวกนี้ค่า 3,000 แล้วถือว่าหายไปแล้วคนหนึ่งเอาง่ายๆนะครับ บางทีบางคนก็เอามาเพียงแค่คันนึงบางคนก็เอามาเพียงแค่2คันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีเยอะแยะไปนะครับตอนแรกว่า silver ไม่เพียงพอหลังๆไปมา silver เกินเพียงพอนะครับผม ก็ขอบคุณachievement นะครับแล้วก็หลายๆท่านที่ใช้ ลิงก์ของผมในการสมัครเกมนะครับมันก็จะส่ง silver มาให้ 70,000 นะครับผม ก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดนะครับตะกี้นี้ก็ให้ทุกคนได้ทราบว่าผมเนี่ยก็เป็น player คนหนึ่งผมไม่ได้มีทางเกี่ยวข้อง ทางบริษัทไกจินไม่ใช่เป็นตัวแทนหรืออะไรถึงนั้นเลยนะครับผมไม่ใช่แบบนั้นนะครับก็เป็นเพียง player คนหนึ่งที่ เล่นมานานนะครับผม บางปัญหาผมพอที่จะ ให้คำตอบกับพวกคุณได้แต่บางปัญหาผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ตอบได้นะครับผม มันอาจจะเกี่ยวข้องกับ account ของคุณเนี้ยผมก็ส่งไปทางไกจิน support อย่างเดียวนะครับผม ล่าสุดผมเพิ่งไป request เรื่องหนึ่งมาเกี่ยวกับสปอตไลท์ไอ้ไฟหน้ารถอะ <laughs> คือแบบว่า เขา ผมก็ส่งไปแล้วณปัจจุบันตอนเนี้ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าตอบรับอะไรเลยเขาบอกว่าแค่ thank you for your request มันเหมือนเป็นข้อความอัตโนมัติอะมันไม่ใช่ข้อความแบบ ทั่วๆไปอะนะครับไม่ใช่ข้อความที่เขาเขียนมาโดยตรงอะมันเป็นข้อความ auto ของเขาอะ ผมก็แบบ <laughs> ก็หวังว่า สักวันหนึ่งเนี่ย จะมีสปอตไลท์เข้ามานะครับ ผมอยากให้มีจริงจังนะ จริงๆ คือแบบว่าอย่างน้อยสุดก็คือ แบบว่าส่องใส่หน้าศัตรูได้ให้มันตาบอดชั่วคราวให้มันพร่ามัวชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยอู้สนุก เปิดปิดเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผม request ไปเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือเพื่อนเรื่องไฟไหม้นะครับ อันนี้พวกคุณไม่รู้นะพวกคุณมองยังไง แต่ผมรู้สึกว่าเวลาคุณไม่มีไอ้ถังดับเพลิงเนี่ย มันค่อนข้างจะชิบหายมากนะครับ ก็ในการเรื่องช่วยเหลือเพื่อนในเรื่องการดับเพลิงอย่างเงี้ย ผมก็อยากให้แบบว่าให้มันใช้ได้อะนะครับ คืออย่างน้อยเราก็มี6ถังถูกปะ ก็อยากให้แบบว่าใช้ได้ ชักก็อย่างนั้นคือ assist อะนะครับผม แต่ถ้าเรามองในมุมมองของ คนที่การจะไปฆ่าชาวบ้านเนี่ย คือถ้าเกิดว่าถ้าในรอบๆนั้นอะมันมีศัตรูประมาณ2ตัวนะครับ เอ้ยมีมา3ตัว ตัวหนึ่งที่เราเล็งเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่มีถังดับเพลิง แต่อีก2ตัวข้างๆเนี้ยมันมีถังดับเพลิง เท่ากับว่ามันมี4ถังดับเพลิงในการช่วยเหลือมัน อันนี้มองแบบมองอีกมุมนึงนะ ผมก็แบบมันก็ใช่อ่ะ แต่ผมอยากให้มันใช้ได้จริงๆนะ จริงๆ อย่างน้อยสุดก็คือช่วยได้ประมาณครั้งหนึ่งอ่ะ พวกคุณคิดว่าไงกันบ้างล่ะ แต่สปอตไลท์อ่ะ <laughs> อยากให้มีจริงๆนะ ไอ้ดับทางดับเพลิงเนี้ยก็ยังไงก็ได้อ่ะนะครับ แล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับ ปิงของมันอยู่ประมาณ 250 อัพ ก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่คุณเล่น สำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ดีที่สุดน่ะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ SA นะครับ นี่คือดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวนะ พวกเรามันทิ้งตรงนี้ทำไมวะ ชิบหายแล้วมันเล็งกูดีกว่า ไงนะกูว่าแล้ว ทำไมซื้อหวยไม่ถูกแบบนี้บ้างวะ โอเคนะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ผมขอสรุปแบบคร่าวๆเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับ Mark 1 จะเป็นรุ่นต้นแบบทั้งหมดนะครับผม สำหรับ Mark 1 เนี้ยจะมีขนาดปืนใหญ่ 40 มม. นะครับผม แต่ว่ามีความเร็วกระสุนอยู่ที่ 3.5 วินาที ค่อนข้างจะเร็วกว่าชาวบ้านนะครับผม เรื่องเกราะส่วนใหญ่อยู่ประมาณ 60 มิลนะครับผม ทางด้านป้อมบนจะมีประมาณ 60 60 60 65 นะครับผม หน้าข้างหลังนะครับ สำหรับใน Mark 11 นะครับผม จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องเกราะด้วยทางด้านป้อมบน แล้วก็ทางด้านตรงตัวนะครับผม ที่ด้านข้างจะบางลง นะครับถ้าหน้าจะบางลงแต่ว่าด้านป้อมบนจะหนาขึ้นนะครับ ด้านหน้าจะหนา 65 นะครับในขณะที่ Mark 1 จะหนาเพียงแค่ 60 นะครับผม แล้วก็มีการเปลี่ยนขนาดปืนใหญ่ด้วยจาก 40 มม เป็น 75 มม นะครับ สำหรับ Mark 9 นะครับผม เกราะจะเหมือนกับ Mark 11 นะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องขนาดปืนใหญ่เป็น 57 มม นะครับผม แล้วก็ไม่มีปืนกลคอยช่วยยิงนะครับ แต่ว่าเรื่องความหลากหลายของ Modify ของมันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกระสุนของมันเยอะกว่าชาวบ้านแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ 2 รุ่นที่ผ่านมาเนี่ย กระสุน Modify กระสุนเนี่ยไม่มีเลยนะครับแทบหาไม่ได้เลย อย่างน้อยสุดก็คือมีเพียงแค่กระสุนเดียว แต่ว่าสำหรับ Mark 9 จะมีกระสุนที่มีความหลากหลายมากนะครับเนี่ยคุณลองดูดิเนี่ยมีกี่อัน เนี่ย1 2 3นะครับ3รวมจาก standard ด้วยกับSE ด้วยก็เป็น 4 5 5 รูปแบบนะครับ ที่คุณจะได้ research กันนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะเยอะกว่าชาวบ้าน เยอะกว่ารุ่นอื่นๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งสำหรับMark 9 ถ้าเรา modify อันนี้เสร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถถังที่มีการในรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นรถถังที่เจาะเกราะที่สูงที่สุด แต่ว่าถ้า standard ของมันเนี่ย มันอยู่ประมาณนี้นะครับ 101 นะครับค่อนข้างจะน้อยนะครับ น้อยกว่าMark 11 อีกนะครับ แต่ว่าถ้าคุณ Research Shot Mark 9 เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย คุณจะเป็นรถถังที่กระเจาะเกราะดีที่สุดในบรรดา Valentine ทั้งหมดนะครับผม แต่จริงๆก็คือมันมี Valentine เพียงแค่ 3 รุ่นนั่นแหละง่ายๆนะครับผม สายทางนี้ก็เป็นสายทางของ สายทางของทางนี้นะครับ Valentine นี้ก็เป็นสายทางของ Tank Destroyer นะครับ ในตัวถัดไปมันก็คือ Archer นะครับผม อันนี้นั่นเอง แต่ว่าคุณจะ research ก็ได้จะไม่ research ก็ได้ก็แล้วแต่คุณต่อไปนะครับผม ถ้าใครอยากเล่นสายทางนี้นะครับผม คุณก็ ยังไงก็คุณก็ต้อง research ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ Achilles อยู่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่ามันไม่จำเป็นต้อง research Archer ก็ได้ เพราะว่าในการปลดล็อก rank หนึ่งเนี่ย มันจำเป็นต้องมีเพียงแค่ 6 คัน ต้องการเพียงแค่ 6 คันเท่านั้นนะครับ ก็เนี่ย1 2 3 4 5 6เนี่ยก็ครบแล้วนะครับ ปลดล็อก rank ต่อไปได้เลย คุณก็ research แถว rank 3ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันในตัวต่อของมันเนี่ย อย่าง Sherman 2 กับAK Mark 11 AA เนี่ยนะครับผม คุณเห็นความแตกต่างระหว่าง 2 อันนี้ป่ะ Sherman 2 กับ Firefly เนี่ยจะไม่มีลูกศรชี้ลงมานะครับผม แต่ว่าในขณะที่ AC Mark 2 AA เนี่ยจะมีลูกศรชี้ลงมายัง Crusader AA Mark 2 นะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง 2 อันนี้นะครับ คุณแค่ดูแค่ลูกศรว่ามันจำเป็นต้องใช้หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับง่ายๆ ถ้ามีลูกศรชี้ลงมาแสดงว่าคุณต้องจำเป็นต้อง research ตัวก่อนหน้านั้นเอาง่ายๆแค่นี้แหละนะครับ โอเคงั้นก็ สำหรับอิตาเมาส์นะครับผมณตอนนี้ที่ผมถ่ายทำเนี่ยอยู่ประมาณ ตอนนี้นะครับเนี่ยถึงนี่แล้ว เหลืออีก 94,968 Research Point นะครับผม ก็ ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะครับผมในการ research มันค่อนข้างจะ หักโหมมากนะครับ 200,000 ไม่รู้ research ไม่รู้ว่าผม research ได้ไงทั้ง 200,000 กว่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับ งั้นก็เจอกันคราวหน้าครับผมเพราะผมนายซิลเหมือนเดิมนะครับก็อย่าลืมแบ่งเวลาเล่นมาเล่นหวยดีเพราะว่าเกมนี้ยิ่งแรงสุดใช้เวลามากขึ้นครับแล้วก็ตอน request รถถังคันไหนมาหรือเครื่องบินคันไหนลำไหนมาเนี่ย กรุณาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับผมเพื่อสะดวกในการค้นหานะครับโอเค บาย